ซื้อมาใหม่นะครับเดี๋ยวไปประเดิมกันเมื่อนี้ครับผม หากินซับไต Channel ครับติดตามชมกันครับพี่น้อง อืมครับสวยครับเปิดแรกครับ เปิดแรกของกล้องผมนะครับ เดี๋ยวผมตักปลานะครับ
โอ้ยรู้สึก
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง คัดใส่ครับ อ่าครับเปิดแรกครับทางโฆษกทักทายนะครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ทางโฆษก
ที่สดคอนอนหักนะครับโคตรสกช่องหากินซ้ำตายครับ
มาไล่สดนำนะครับผม วันนี้ก็เจอกันครับผม ผมหากินซับไต
แต่ก่อนเป็นช่องน้อยๆครับสมัยเป็นช่องง่ายแล้วครับ
Channel ครับ นี่ครับ ถุงมือว่าหยังเพิ่นบ่ได้นะครับ เครียด ไปเมืองป่าเขาครับ อันนี้เป็นย่อซื้อมาใหม่นะครับผมย่อถึงซื้อมา นี่ปลาสลิดกับ รถมาเด้อ ปลาสลิดกับปลานิ่นนะครับ บาวแท็กครับบาวแท็ก บาวแท็กตีเงี้ยปลอม อืม สุดยอดครับ ตามชมมันครับ บาวแหวครับหยก บาวแหวบาวโอ๊ตนะครับ นี่มากันสามสี่คนครับ รถไม่อยู่แล้วครับ
รถไม่หรอ
ได้บาวแหวครับทำงาน
บ้าแบบมาจะบ้าแบบ
ทั้งผีเป็นยังไง ชมบรรยากาศเนาะครับ เป็นที่ไม่ได้ออกคลิปมาโดนนะครับ สื่อย่อมาใหม่มือนี้ เจ็ดเส้นแปดศอกครับแล้วก็มัด มัดหัวไม้นั่นนะครับเพราะว่ามันขาดยกใส่งานมาโดนครับ แขนตัวนี้ใส่มาประมาณ หกเจ็ดปี หกเจ็ดปีนะแขนแขน กระดามนี่เฮ็ดไหมครับ
มัน มันออกเงินซื้อดังอยู่
เนี่ยครับเทคออกเงินซื้อด่างซอยครับ ตัวละร้อยครับ จัดไปครับ เบาแว่ สวยงาม คือแห้งไว้ หลังห้องมีแดด มาแล้วมาแล้วขึ้นมาตัวโอ้ยตัวกันนะเนาะพี่น้องเลย ใส่ บ่ต้องมึงเราเม็ดเม็ดมันใหม่อยู่ มีแต่ตากล้องนะครับบ่มีคนยก อือ
โอ้ยคือสั่น
ฮึ อันนี้เพิ่นตากระเจ็บนะครับแต่ว่ามา ผมเป็นใจรักนะครับ <laughs> บ่มีคลิปลงมาสั่น <laughs> ตำกันเสย นะ ว่างผิดพลาด เราต้องหาแนว ตีปลาเนี่ยอะไรผู้หนึ่งยกย่อผู้หนึ่งตีปลาอยู่นี่ แมวอะไรวะ คนนี้แหว่ห้องแมวแมวแมว เอ้ยว่ะปวดเทียบโอ้ยโอ้ยกัดแล้วกัดแล้วเอาโมเมนต์บ่โอ้ยฟูครับ <laughs> กัดแล้ว <laughs> เฮ้ย ยังอ่ะ เออเมื่อกี้ไหม ไปครับ ตัวไหนก็เอาอย่ามันบลอด รอดกระเป๋า แค่นั้นละ คัดใส่นะครับ การย่อคัดใส่ประมาณสั่งหกเส้นมันจะให้ประมาณย่อประมาณเจ็ดเส้นกับแปดเส้น มันบ่ตรงบ่ตรงสเปค แปดศอก เนี่ยแต่ว่าสิอยู่ประมาณเจ็ดเส้นกว่า ซื้อมาใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆยังอุ่นๆอยู่ฮะเฮ้ยสองตัวแล้ว กดไปซูมมาได้เนาะ ใส่บ่ได้กดกันสั่นเลย อ่าปลาแหวว่าขอปลาเนี่ยครับ จัดไป ห่วย ตรงแนวนี้นะครับ ไปครับ อือ เอ้า เป็นจังซี่วะ อ้าวคนโคศกยกมึง โซ่เขาจักบาทมึง อย่ามามันเสียทรงเสียซื่อเนี่ยโอ้ย ตายแล้ว หมวกกันน็อกกับใส่นะครับมึงเนี่ยกระเป๋ากับไพ่ เออโมเมนต์หยังหรอกอยากอยากมานี่ ตาก็เจ็บแต่ว่าให้คุ้มมา เบิ่งน้องผมครับ ถือป่าให้ถือป่ามึงเนี่ย โอ้ยพี่น้องเลย <laughs> จังสีมันกับหูเห็ดเนาะ หนุ่มสุโขทัยครับ นะครับหนุ่มยโสครับ เกินไปแล้วหัวหน้านี่เป็นตากล้องให้เพิ่นครับ ให้เพิ่นลองยกเพิ่นนะอยากยกแต่ว่าป่าท่านใดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยการแต่งตัวเนี่ย มา จัดไป เออเออเอาปลาในสอนเว้ยเออมาแล้วพี่น้อง ท่านโฆษกเฮ็ดแล้ว เออ ตัวปลาเราไง ใส่ ปลาตาบอด <laughs> อ้าวท่านโฆษกเปิดอีกเปิดหนึ่ง คือวะโอ้ มือเปล่าไม่มีถ้วยครับ อ้าวท่านโฆษกว่าอย่างไร โอ้ยเอาปลาในหัวหน้า ยกจังนี้บ่เอาปลาไหม ไปครับ โอ้ยตาก็ตะกี้ดินไหม ปลาย่อไหมนี่นี่หัวหน้า เฮ็ดดีๆเนี่ย ซื้อยอใหม่สักคันก็พอพอแล้ว เฮ้ยกินเบียร์ดีกว่าวะ โอ้ยมันได้เรามันได้เบียร์มาขวดเดียวเองไหม ว่าจะกินเบียร์นะมัน เออ ของแท้เขามาแล้ว
โอ้ราคาไม่ถูก จะตก ครับผม
ไปครับ ปลาแท็กเบิ่งเมืองว่าแท็กสมานบ่ ใหญ่เสียซื้อไหมครับ
ให้เขามาคนเรา
กลับห้องแล้ว อุ้ยถามมานี่มันบ่มาดอก ไปครับ ครับ ต่อไปอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ครับไลฟ์สดเราไลฟ์สดเราไลฟ์สด อ่า <laughs> อยากครับ <laughs> ทีมงานเขานะครับ ต่างๆครับ ยกยอครับ เปิดรถบ่กินบ่ บรรยากาศ บรรยากาศ เรามาพอความรัก เออน้ำ แต่ว่าที่จริงมันน่าจะปลาน่าจะเข้าดีกว่านี้ น้ำมันไหลแห้ง มันเมื่อคืนฝนตกอยู่ครับ อันนี้เขาเอิ้นข่านะครับบ่ฮู้ว่าทางใดทางอื่นเอิ้นจั่งใด อันนี้บ้านผมเอิ้นข่าใบจะเหมือนใบข่าครับ ผู้เฒ่าสิเอาไปสานเป็นกระติบหรือเอาไปเฮ็ดอิหยังจักอย่างสมัยก่อนครับเอาไปเลาออกคือหวายครับ ใช้แทนหวายได้ครับ ต้น ผู้เฒ่าเพิ่นสิไปตัดต้นอ่อนๆจั่งซี้ครับมา เราเราเราเอาแต่เส้นมัน เส้นไม้ไผ่ มันเขาเอิ้นหวายเด้อครับบ่แม่น ไปบุญ นะครับเจ๊ เจ๊ปลาด้วยเจ๊ โดนแล้วนะ ย่อกับย่อไม่นี่เลยพี่น้องเลยเมื่อกี้ <laughs> วันนี้ไทยลูกพี่พี่ไม่เมืองปลาเนี่ยเจ๊ยกได้นะครับเมื่อกี้ ไม่เมืองปลาครับเจ๊ยกได้เมื่อกี้พอดีผม ทักไปบอกน้องมันกินข้าว ร้านกินข้าว โอ้ปลาใส่ปลาเจ๊ยกได้ครับ โอ้หัวเงาๆสวยๆขึ้นมันแห้งครับ โฆษก โฆษกเสียงอีสาน โมเมนโฆษก สองคน อ่าตัวนั้นออกมาถา เจแล้ว แดงๆเจ้าทิน เดี๋ยวสิโตดู เพราะว่าไทยยกได้เฉย อืม เออ เอาสิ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 ต่อครับ มาแล้วเรือมาแล้ว น่ะ ตัวนึง ดินอยู่ข้างบนเมื่อกี้ จ้องไกลๆเลยเด้ โอ้มันสู้มาได้ไหมผมตั้งกันสั่นผมว่าปลาปลาเพียบเลยครับเห็นบ่ โอ้นะครับ ปากเอานะครับปากปากคล้อง เสียดายกล้องผมกดกันสั่นไว้มันสู้มาได้อะ นะครับเปลี่ยนทำไม เพียบเลย อันนี้ก็เป็นปลาหลังเลิกงานนะครับ พี่น้องเห็นเต็ม ไปแล้วครับปลาแท็กครับ เอาปลาในด้วยน้องเออโอ้ใส่นี่ครับ เออเอาปลาเนี่ยเออ โอ้ยคนตักกับฟาวเฮียงเหร อย่านจะไม่ได้ตัก
เอาใช่ไหมวะล่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ครับโอ้ดิ่งเต้นเดียว
ดูใส่ปลาครับ
ต้องใส่ใส่เมื่อกี้เลย
น่าใส่เดียวกันเลย
อืม กำลังพอดี
แต่มันกำลังงามครับ
ต้มพอดีนะ
ปลาปลาแท็กครับ คนตักปลามันแต่งตัวครับ ปวดเทเลยอ่ะ
เรา
เอาเจ๊เจ๊จัด
ต้องซ่องปลา
ก็นะ <laughs> นะครับ ถอนด้วยตอนเช้าๆครับ ไปนะครับ ว่างแม่เจ๊เรือมาเหรอ โอ้ยเมืองนี้ครับมันเห็ดผมเหรอ เหรียญเอียงเนาะกับย่อพี่น้องเลย ของไอ้ายนะฮาม
ของกันตัว
โอ้ยเห็ด มันก็เห็ดบาปไอ้ายโพดเว้ย ยังมีเรือมาครับ โอ้โหมาอย่างแรงครับคลื่นอย่างแรง ปกติไม่ค่อยมีเรือแล่นนะครับ อ่าเรือใหญ่ครับ <laughs> เรือเรือยกยอได้นะ เรือเรา เอาไหมเจ๊ จัดแล้วครับต่อแท็ก เต็มเต็ม เต็ม เต็ม ยาครับ ต่อแท็กจัดแล้วครับ โอ้ยนึกว่าสิได้ไหม แต่ว่าได้อยู่นะครับปุ่นอยู่ปลายปลายตัวหนึ่งครับ มาหน่อย เอาเบิร์ดว่าสัน มันบ่รอดเด้ ถ้ามันรอดถือว่าเขาปล่อยไง ถ้ามันบ่รอดเขาก็เก็บครับ ตามนั้นตามนั้น
ไปยังมือครับ นี่ครับไปยังมือปลา
ไปครับ เจจัดแล้วครับ เจเอาไปเลย เจ อย่าโวยวายเด้อะไร กินเรื่องของนอกเดี๋ยวปกติปลา ผมก็โอ้เสียดาย ยามคืนซ่องได้ ตีประคอง ตีประคอง
เอฟซีเบิ่งปลาบ่ครับ เอฟซีพวง
เออ
ขออนุญาตเข้ากอง
จัดไป สายไฟครับ บังคับมันตีปลา อันหนึ่งเลย ว่าว่าร้านเคยกูบ่มาในถ้วยในจานเนี่ย ถ้าไม่มีในถ้วยในจาน น้อยมากที่จะออกถ้าไม่เมาจริงไม่ออก ไม่ออกข้างนอก มาแม่ เฮ้ยพี่เก๋เหรอ เอ่อละมาอยู่เนี่ยเมื่อกี้เราไปแล้ว ละมาแล้วเราไปแล้วเออไปขี้ก่อนนะ <laughs> เราไปได้ หวยรวยเบอร์มาแต่ไหนแต่ว่าเราเราถือหวยดีเด้ เราไปถามหวยเรา ไปจัดไป
โอเค
จัดไป
เต็ม เข้าใจ สู้สู้ไม่ถอย
เออ นะครับ เจแท็ก เจแท็กมีหลายดอกกันนะ รถรถรถ เจ วันนี้คือเป็นยังไงนอเจเลย สัมผัสดู อาการเป็นยังไงมื้อนี้ ไหวบ่ ถีบลงน้ำทั้งรถทั้งคน จบ ของใหม่เด้อเท่า ยังอ่ะยังอ่ะ โอ้ยพางมือหมานเถอะว่ะ ไปครับ เจเจเปลี่ยนมือเจ เจเปลี่ยนมือซะ
มันว่าง ไม่
นี่ครับ
เสีย
ริมคลองครับ
มือเนี่ย เจ็ดแปด
จัดไปครับ เอ้ยบ่เหลือครับนั่นเห็นบ่เห็นบ่
โอ้ซักเกอร์
เห็นบ่ มันหลากไปแล้วคุณ
ซักเกอร์
นี่นะครับหอยเชอรี่กำลังสิฟักครับใคร ผู้ใดอยากเลี้ยงบ่ยากนะครับมาหาเก็บในคลอง อยากจะมีทีนะ เนี่ย อันนี้ไข่ไหมครับ ไข่ไหมสดๆอันนี้ไข่ที่แบบ น่าจะกำลังจะฟักแล้วครับน่านละเนี่ย เริ่มจะเริ่มจะค่ำแล้ว เนี่ยมันใกล้ๆกล่องมันบ่โฟกัสปานใด เนี่ย อันนี้คือเป็นไข่ที่แบบว่า เจาะเป็นโตแล้วอันนี้คือไข่ใหม่ อันนี้คือไข่ใหม่ อันนี้ไข่ใหม่ ครับเต็มอยู่ คือแบบเขาเก็บไข่แบบว่าเอาไปเพาะ มาหาอะไรนะครับในคลองโอ้ยก็ต้อง โอ้ยเต็มเสาอยู่แบบเขามาขูดเก็บไข่ไป เก็บครับไม่ต้องห่วง นะครับสรุปผลงานมื้อนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับมันได้บ่หลายนะครับเพราะน้ำฝนตกไหมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม โอ้ยลิ้นพันกันครับเมื่อยฮ้อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม คลิปอาจจะ ดูบ่ถูกใจนะครับเพราะว่า บ่ค่อยได้ปลาบางบางมื้อก็ได้ บ่มีบ่ได้ธรรมชาติครับยกในบ่อนะครับ ยกในบ่ออีหลีก็บ่ได้คือกันครับธรรมชาติ ปลาปลาถือว่าปลาธรรมชาติครับได้พอได้กินครับ เฮ็ดกินกันยามเช้าครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมหากินแบบใต้สมุทร ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ